สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดชุดเดรสนะคะ เป็นชุดเดรสยาวคลุมเข่า เอาไว้ใส่สบายๆค่ะ ได้ผ้าคลุมไหล่มาหนึ่งผืนนะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าย้อมคราม ผืนนี้หน้ากว้าง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเซนนะ ความยาวสองเมตรสิบเซนนะ ให้เราวัดความยาวก่อน เราจะใช้ความยาว สี่สิบ นิ้ว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วางเสื้อยึดแผ่นหลัง ไหล่ เสื้อตัวนี้ไหล่ตก เสื้อยืดไหล่ตกเล็กน้อยประมาณหนึ่งนิ้ว ปรับขึ้นมา ความกว้างลึกของคอนะคะ เราจะเอาเท่ากับเสื้อยืดโดยปรับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะ ประมาณนี้นะคะ ยึดแขนหลัง กดแขนหลังไว้นะคะ ยึดแขนหลัง วาดคร่าวๆค่ะ เป็นชุดเดรสเข้ารูปหลวมนะคะ เราจะขยายไปอีกหนึ่งนิ้ว จะได้ใส่สบาย หนึ่งนิ้วนะคะ จากนั้นนะ ค่ะ เผื่อติดซิปประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ทำเครื่องหมายไว้ ให้เราวัดจากต้นคอนะคะ จากต้นคอลงมาจนถึงสะดือจนถึงเอว ตัวนี้สิบหกนิ้ว ทำเครื่องหมายไว้สิบหกขีดไว้นะคะ วัดลงมาอีกแปดนิ้วจากเอว วัดสะโพกของเรา ถ้าสะโพกสี่สิบ เอาสี่หารนะ เอวก็เอาสี่หารนะคะ อย่างตัวนี้เอว เอวสามสิบสี่จะเอาสามสิบแปดนะคะ เข้ารูปหลวมเล็กน้อย จะใช้สามสิบแปดเลยนะคะ สะโพกสี่สิบ สะโพกสี่สิบเอาสี่หารนะ ก็จะได้สิบ แต่ว่าให้เผื่อหลวม เผื่อหลวมตามต้องการ ตัวนี้จะเอาสี่สิบสอง ค่ะหลังจากได้แบบนี้แล้วนะคะ แผ่นหลัง ให้เรามาทำแผ่นหน้า ใช้แผ่นหลังทาบนะคะ ตัดให้เท่าแผ่นหลังก่อน แล้วค่อยมาปรับแขนนะ ตรงสันทบนะคะ ของแผ่นหน้าให้ตรงกับรอยติดซิปด้านหลังค่ะทีนี้แขนเสื้อนะคะ พับ ให้ได้สี่ชิ้นนะคะ เป็นสันทบ สันทบนะคะ พับเข้าด้วยกันนะ จากนั้นใช้แขนหลังทาบ แบบนี้ ยึดแขนหลังนะคะ ยึดแขนด้านหลังวาดไป เผื่ออีกหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเราขยายตัวเผื่อหนึ่งนิ้วความยาวของแขนนะคะ เราจะเอาเก้านิ้ว จากนั้นขีดเป็นเส้นตรงความกว้างให้วัดแขน ทีนี้เราจะรูดตรงหัวแขนนะคะ เพราะเวลาใส่มันจะสวย ให้ปรับขึ้นมาจากเดิม ตรงนี้นะคะ ให้ปรับขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนเพื่อยกหัวแขนให้รูดนะคะ จะได้แบบนี้ ตรงปกเนี่ยทำทีหลังนะคะ หลังจากเราอัดผ้ากาวแล้ว ให้นำไปอัดผ้ากาวก่อน ทีนี้เวลาเราทำกระเป๋าเสื้อเนี่ย เราจะใช้ห้านิ้วนะคะ ห้านิ้วยาวหกนิ้ว นำผ้าทั้งหมดไปอัดผ้ากาวก่อนนะคะ ถ้าไม่อัดผ้ากาวมันจะไม่สวย เพราะเป็นผ้าทอมือเนื้อมันจะหลวมเล็กน้อยค่ะหลังจากอัดผ้ากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำไปแซกริมผ้า อันนี้คือด้านในที่อัดผ้ากาว ด้านนอกนะคะ รอยที่เราทำเครื่องหมายไว้ ค่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ นำแผ่นหลัง มาทาบใส่แผ่นหน้า แขนด้านหน้าให้ปรับเข้ามา อันนี้คือจุดเดิม ให้อยู่ในช่วงบ่าหน้านะคะทีนี้แขนหน้าให้ปรับเข้ามาอีกหนึ่งเซนนะคะ แขนหน้าจะล้ำเข้ามาอีกประมาณหนึ่งเซนนะ จากนั้นให้เราวาดคอ คอลึก เราจะใช้คอลึกเท่าไหร่ตรงช่วงคอแหลม ให้วัดตามต้องการ ตีเฉียงมาแบบนี้นะคะ เป็นคอแหลม จากนั้นให้วาดคอกลม เราจะเอากลมช่วงไหน เดี๋ยวเรามาทำเป็นคอจีนในแนวนี้นะคะ อันนี้คอหน้านะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาทำแขนนะ อันนี้คือแขนหลัง ทีนี้แขนหน้าให้เราปรับเข้ามา ช่วงบ่าหน้าเหมือนกันนะ ปรับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะ เพราะฉะนั้นแขนหน้าแขนหลัง จะไม่เหมือนกันนะคะ แขนหน้าจะล้ำเข้ามา หาจุดกึ่งกลาง ของแขนนะ หัวไหล่ แขนหน้าให้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ น่าจะได้ด้านหน้าจะได้อยู่กับด้านหน้า ทีนี้ตรงกระเป๋า ให้เราตัดผ้า แล้วนำไปอัดผ้ากาว เดี๋ยวเรามาติดกระเป๋าก่อน จากจุดเอวนะคะ ปรับลงมาสองนิ้ว ขยับจากด้านข้างเข้ามาสองนิ้วเหมือนกันนะ ค่ะหลังจากได้จุดติดแล้วนะคะ ช่วงโค้งเนี่ยเวลาเราเย็บให้เราทำปรับได้ห่างเพื่อรูด รูดเล็กน้อยนะคะ มันจะได้พับเข้าไปเก็บได้ รีดเสร็จแล้วก็จะโค้งแบบนี้ด้านใน ด้านนอกนะคะ ทีนี้ให้เรามาทำส่วนของคอของปกเสื้อ วิธีทำง่ายๆนะคะ ใช้แบบด้านหน้าทาบ แบบนี้ วัดคอหลัง ความกว้างของคอหลัง สิบ สิบเซนนะคะ ขีดจุดสิบเซนไว้จากนั้นวัดเข้ามา ประมาณหนึ่งเซนเพื่อปรับ เพื่อปรับโค้ง เส้นนี้ไม่เอานะคะ หลังจากเราปรับแล้ว เราจะใช้สองเซนครึ่ง ใช้สองเซนครึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ค่ะ หลังจากได้แบบนี้นะคะทำสองชิ้นนะ ทีนี้เราหาผ้า ที่เราจะทำปกเราทำทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ให้เรามาเข้าซิปก่อน จับด้านล่างให้ตรงกันนะคะ ค่ะหลังจากเย็บซิปเสร็จแล้วนะคะ ให้เย็บซิปติดกับผ้า ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ด้านนอกก็จะเรียบแบบนี้ นะคะ ด้านนอกด้านใน จะดูเรียบร้อย ค่ะทีนี้ในส่วนของปกนะคะ ให้เย็บ ช่วงนี้นะคะไม่ต้องเย็บเป็นด้านที่ติดกับคอ ต้องเย็บเข้ากับคอนะคะ ให้เย็บด้านหลังนะ ด้านบน นะคะ แล้วก็ตรงช่วงติดกับคอแหลม ให้เย็บแบบนี้ ค่ะเวลาเย็บให้ใช้ด้ายทีๆนะคะ ปรับประมาณสอง จากนั้นให้นำมากดรอยนะคะ จากนั้นให้นำมาประกอบไหล่นะคะ ประกอบไหล่ประกอบด้านข้างก่อน ตรงแขนนะคะให้เย็บด้ายคู่แบบนี้นะคะ คู่กันนะ เพราะว่าเวลาเราดึงเรารูดแขนเนี่ยรูดแขนมันจะ มันจะทำให้สวย เย็บง่ายกว่ารูดเส้นเดียวนะคะ จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นให้เรามาดูเครื่องหมาย อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้าให้อยู่กับด้านหน้า เราเผื่อเย็บหนึ่งเซนโดยประมาณนะคะ ท้องแขนให้ตรงกันนะ หัวไหล่ หัวไหล่ที่เราทำเครื่องหมาย ขีดนะคะ ตรงนี้ให้ตรงกันนะ หัวไหล่หัวแขนตรงกันนะ ค่ะหลังจากเข้าแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแขนยกแบบนี้ แยกตะเข็บนะคะ อย่าลืมแยกตะเข็บไม่งั้นมันจะทำให้รั้ง ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าปกนะคะ อย่าลืมทำสาบ สาบด้านหน้านะคะ วิธีการก็คือ หาผ้าแก้ว จากนั้นทำสันทบแบบนี้ นะคะ หาผ้าแก้วมาตัด นะคะ ตัด ตัดแล้วก็ให้โค้ง ไม่ต้องเอาเต็มคอค่ะ ให้เอาแค่ครึ่งเดียว เพราะเราจะมี ปกครอบไว้นะคะ ตัดแบบนี้ จากนั้นหาผ้ามานะคะ วิธีการเย็บ ให้เอาด้านรอยกิ้งนะคะ เข้ามาด้านใน ค่ะ จากนั้นนำไปรีดก่อนนะคะ เย็บแบบนี้ เห็นไหมคะ ด้านขีดก็จะอยู่ด้านนอก หลังจากรีดแล้ว จริงๆเราต้องประกอบพร้อมกระเป๋านะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรทำแบบนี้ก็ได้ เย็บเฉพาะ ให้คลิป เวลาเย็บให้ใช้ได้ถี่ๆนะคะ แล้วย้ำ ไม่งั้นมันจะหลุด คลิปนะคะ แบบนี้ ค่ะ จากนั้นพลิกออกมา ค่ะ หลังจากพลิกออกมาจะได้แบบนี้นะคะ ด้านใน ด้านนอก หลังจากนั้นให้เรามาเย็บปก พับเนี่ยจะเก็บไว้ด้านใน ให้เย็บด้านนี้นะคะ ด้านผ้าแก้ว ค่ะ ให้คลิปนะคะ ตรงคอเล็กน้อยนะคะ แยกออกมาแบบนี้เล็กน้อย จากนั้นให้เข้าปกทีละข้าง เข้าด้านที่เป็นผ้าแก้วก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะเก็บไว้ด้านในตรงตัวที่เราพับ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้พลิก ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกเสื้อนะคะ เย็บ จะเย็บหรือจะสอยก็ได้ค่ะ